รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โมดีหนึ่งสองสามไปครับ
มาเริ่มนะ
โอเคฉากแรกหรือเปล่านะ
ฉากที่เจ็ดครับใช่ไปฉากที่แปดฉากที่แปด
โอเค
พอรู้เร็ว
โอเค โอเค ทุกคนเฮ้ยปัญหาใหญ่ ถามเมื่อคืนมีข้อมูลผิดพลาดคนดูต้องตั้งคำถาม
ๆเออ เราจะต้องแก้นะ
อ่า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 
อะไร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 นะด่าด่าด่าว่าด่าว่าตกน้าเหรอ
อ่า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 พวกพวกแกไม่ใช่โง่จริงเลย อ่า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 
ตายแล้ว
ด่าหา
โอ้โห
อ่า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  พวกแกจำข้า
เท่ไก่
พวกแกจำข้าไม่ได้เลยหรือไง อ่า พวกแกจำข้าไม่ได้เหรอ ไม่ได้
โอ้ยเขากำลัง
ใช่ใช่
เฮ้ย
ทำง
ใช่
โอ้ย
าน
เอาเดี๋ยวฉันขอประกาศยึดอำนาจเลย
เฮ้ยแล้วมาแต่งชุดทหารแล้วมาถือปืนทำไมนะฮะ ไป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 ตำรวจบุกแน่ไป
นะพวกแกฟังข้าก่อนข้าคือขี้ไก่ พวกแกจำได้ไหมไอ้ตอนที่ประหารชีวิตข้านะตอนที่
ฉันจะมีเวลาจำหมอ
ว่า เดี๋ยวป้าว่าส่งข้ากลับมา
ปั๊มนะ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 ใช่ใช่ขี้ไก่ในปีซันไม่ใช่ในเกณฑ์ทหารเกณฑ์ใจไหมฮะ
ฮะในปริศนาปริศใจ
ใช่เลย
เฮ้ย
ทำไมคนเขาจะทำงาน
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
เขาบอกว่าอย่าถือปืน
นี่อะไรผมไม่ เดี๋ยว ฉันไม่ได้เผลอมือนะแต่ฉันถือการ
ถือการบ้าน
ขอลงไป
ดูสินั่นมันปืนลูกซองชัดๆเนี่ยช็อตกันชัดๆเนี่ย
นี่ทอทุกใบนะทอทุกใบอย่าคำหยาบ
เออทองทุกใบเนี่ยก็ถือปืนอยู่เนี่ยมันใช่เรื่องไหมเนี่ยฮะทองทุกใบเขาทำกันเหรอ
ไอ้นี่แหละครับเสียเสือ แกเสือเอาอีก
ทีมงานบอกว่ากูลำบากแล้ว
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอเปิดดูคำเลยตามนะ
โอ้คนเขาจะทำงานเนี่ยเออแล้ว
อ๋ออ๋อ
ใช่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 
เออแล้วแล้วท่านออโรร่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะไอ้ที่มินนี่บอกว่ากระซิบสกายก็ต้องก็ต้องกลายเป็นว่าไปกระซิบไอ้ขี้ไก่แทนนะดิ
ข้ากลับมาแล้ว จะต้องอันนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยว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 เอางี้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 ให้ให้ขี้ไก่นั่งตรงกลางออโรร่านั่งตรงนี้
ได้
แล้วก็นักข่าวยืน
อ่ะโอเคโอเค
โอเคครับ
เดี๋ยว
ไอโฟนเออไอไอไอโฟนมาอยู่ตรงวิลลี่
ก่อน
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวนะก่อนที่จะ
ไม่ต้องบังก็ได้มั้ง
เดี๋ยวก่อนที่จะกระซิบก่อนที่จะกระซิบก่อนที่จะ
อ่าบังอ่าบังเหอะบังเหอะบังเหอะเพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงที่เป็นวิลลี่อ่ะก็ค่อยซูมไปหาเขาเอาโอเคไหม
ก่อนที่จะก่อนเดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อนก่อนที่จะกระซิบนั้นผมจะบอกว่าว่าข้าข้าข้ามีชุดมาละข้าขอสมัครงานแล้วกันและข้าจะเป็นคนดีแล้ว
ทำไมทำไมผมไม่ได้ยินเสียงมินี่เลยอ่ะ เสียงมันเบามากอ่ะ
อืมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแล้วอีก เมาใช่ไหม
โป โป
อืม
โป
เดี๋ยวไปตั้งค่าไปครับ
แปลกว่ะเสียงเบามากอ่ะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ปกติปกติโปรแกรมมันก็เสียงไม่ค่อยเบานะ
ผมก็ได้ยินเสียงมินี่อยู่นะครับ
เดี๋ยวนะ ขอขอทดสอบพูดหน่อย
โอเค
D E C H E ทุกคนได้ยินเสียงเบาหรือเสียงดัง
น่าจะดังนะครับ
ตามนะครับ
เอาตามความเป็นจริง
ก็พอประมาณครับ
ก็ ก็ก็มันก็มันยังไม่ค่อยดังอ่ะ
โอเคโอเค
ก็อย่าให้ดังมากเกินไปครับเดี๋ยวเขาโดนด่า
เดี๋ยวขอไปจัดการระบบแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปั๊บเอามาเอามา
โอเคค่ะโอเค
รีบจัดการนะครับเดี๋ยวแบบผมมูด
นะครับ ครับหมดแล้วรอแป๊บนึง เออ
นะครับ
เสียงมันก็เบาจริงนี่หว่า
เสียงมันก็ปกตินะหรือว่าเป็นที่เสียงของคุณบอล
โอเคครับโอได้ยินใช่ไหมครับ
ได้ยินนะครับ
อ่ะได้ยินแล้วมาเริ่ม
ได้ครับ
อ่ะมา เอดีดี ไอ้ดีของแท้ฉันขอสมัครงานแล้วกันแล้วต่อไปเนี้ยฉันจะเป็นคนดีแล้วฉันจะไม่เหมือนในเกณฑ์หาเกณฑ์ใจแล้ว
แบบที่ทำให้ถูกต้องเนี่ยคุณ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 ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อโอเคเข้าใจละเดี๋ยว นี่ฉันขอเวลาพูดได้ไหม ทุกคนครับ
นี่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 ขี้ไก่ครั้งหน้าขอให้เรารอดจากความผิดพลาดแบบนี้เถอะนะเฮ้ย
อะไร โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวคัดก่อนตากล้องไม่ได้แพ้ไปที่ไอ้บิสลี่เว้ย
ตากอครับ
ตากล้อง
ตากอใคร
ไอ้ โฟ
โอเคครับอืม
ฮัลโหล โอเค
โอเค ครั้งหน้าขอให้เรารอดจากความผิดพลาดแบบนี้เถอะ
เออโอเค เอาล่ะผมขอประกาศตรงนี้เลยผมขอใช้กฎอัยการศึก ปลดออร่าออกจากประธานบริษัท
เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้นี่เป็นยาอะไรวะฮะกูไม่ฮะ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 คุณคุณไม่ใช่คุณประยุทธ์จันทร์โอชานะ
ไม่ไม่ฉันใช้ความพิเศษแล้วแต่งตั้งให้คนที่ และฉันแต่งตั้งให้นะคนใส่ไว้ในไข่อ๋อบีทีบีวให้บีทีบีวเป็นประธานแทนออร่าเพราะออร่าบริหารห่วยแตกมาก
อ่ะทีมข่าวทีมข่าวไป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  ไปไปทำงานดีกว่าไปไปไป
ไปไหนเหรอ
ไปไป
ไป
ฮะ
ไปไปไปอย่าไปสนใจเลยถูกมาก
ได้ครับได้ครับ
อืม
โอเค ขี้ไก่อย่าอย่านอกบทนะมาสามสองหนึ่ง
กระแสเริ่มดีขึ้นแล้ว คนดูชื่นชมเรากล้ายอมรับความผิดพลาด
ดีแล้วไอ้ไม่อยากถูกมองเป็น
ว่า พวกแกนี่สมองทึ่งจังเลยอ่ะ ข้าว่านะเราควรทำคลิปเบื้องหลังความวุ่นวายของพวกข้าพเจ้าเพื่อจะช่วยเบรกกระแสได้นะ
อืมไอเดียไม่เลวงั้นฉันจะตัดคลิปให้นะดัดดัดเทโรล่าทีวี เอช ดี สี่ศูนย์เจ็ด
อืมอืม
เออดีเลยดีเลยอ่ะพวกเราดิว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 
เออฮ่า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 ออโรล่าทีวี เอช ดี สิบเจ็ดเติมเต็มประสบการณ์ความ
ค่า
สำหรับทุกคน
คุ้มค่าทุกนะนะสี่ศูนย์เจ็ด
เออ
อืม
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเอเนสมิธหลุดแล้ว
อ้าวหลุดแล้วเหรอครับ
เอาตายแล้ว
เย่เขา
โอ้
เฮ้ยบ้านหาย ทุก
เอา
อทรช
คนบ้านหาย
น
อาบ้าน
เดี๋ยว
ผมสร้างเองผมสร้างเอง
หาย
อ้าว
ผมสร้างเองทุกคนหลบไปเลย
เดี๋ยว แล้วนี่บ้านใครเนี่ย
งานตัดต่อคลิปเบื้องหลังวุ่นวายของทีมข่าวและโพลโซเชียลในคลิปมีฉากที่เนสมิธดราม่ากันเบอร์เอออันนี้จะเป็นวันๆที่สั่งให้บอลสั่งให้ไอ้ก๋วยเตี๋ยวอ่านข่าวเร็วขึ้นแล้ว อันนี้อันอันอันนี้ก็ของคลิปไปรอบครับมา
ศูนย์เจ็ด
หลักการตัดต่อ เออเออก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมานี่ก๋วยเตี๋ยวไอ้
ขี้ไก่
ไก่มานี่
ขี้แตก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะนั่งก่อนตรงไหน
อืม ตรงนี้ก็ได้
ออโรราอยู่กับเออ อ่ะสี่ศูนย์เจ็ด เออเอางี้ครับผู้ชมครับเรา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 จะสร้างสีสันความเป็นสีสันบันเทิงแฟลชนิวนะครับ
โดยการช้ากว่าโต
จะฆ่าจะคอโตโตครับฆ่าตัวตายไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วไม่เอาแล
น้อย แก นี่แกนี่แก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 เดี๋ยวเดี๋ยวอยากกินอันนี้
้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่นี่ขี้ไก่ขี้ไก่ขี้ไก่อ่านข่าว
ไหน ไหนข่าวอะไร ไหนกระดาษไหน เย้ได้ไหมหากระดาษ
ออโรราอออโรราบอกว่าอย่าพังข่าวอีก
เฮ้ยอย่าพังขายนะโว้ย
พังพังข่าวอะไรนี่นี่แกนี่แกจะสร้างนี่จะสร้างคลิปไวรัลด้วยโชว์เชิงลบนี่เหรอฮะนี่เราเป็นเด็กที่หาเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ คัดคัดคัด
นับจาก
เฮ้ยแป๊บนะไอ้ขี้แตกไอ้ขี้แตกอย่าพึ่งอย่าพึ่งทำเอา
คัดคัดก๋วยเตี๋ยว บอกแล้วว่า แป๊บเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวโพสก๋วยเตี๋ยว มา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 ทุกคนกลับมานั่งกลับมานั่ง
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ไอ้ขี้แตกก็อย่าพึ่งแบบว่าขึ้นอาวุธตลอดนะครับ
ขี้แตกแล้วเก้าอี้เก้าอี้ผมไม่มีอะไรแหละ
อ่ะโอเคมาตามบทตามบท
อืม เออ
เดี๋ยวอันนี้ฉากที่เท่าไหร่นะครับ
อืม
ฮะ
เดี๋ยว
ฮัลโหล
อันนี้ฉาก
อยู่
อันนี้ฉากที่เท่าไหร่ฉากที่เท่าไหร่ครับอ๋อสิบเอ็ดโอเค
เอ่อมินิมินิมิ
เออ
อืม
นิพูดเลย
ครับ โอเค แล้วขอเดี๋ยวค้าขอดูให้ท่านครับ อ่าฮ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 ่ากัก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 โอ้โห นี่แก ฉันขอพูดตามตรงเลยแล้วกันนะ ว่า พอเราเดี๋ยวเรามาดูกระแสกันดีกว่าดูซิว่าคนจะมาเพิ่มขึ้นไหม ถ้าคนดูมาไม่น้อย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะ
อะไร อะไร
คลิปถูกแชร์ไปอย่างรวดเร็วมากเย้
อืม
เย้
เย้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 เกือบเกือบ อ๋อละเกือบโดนปลดแล้วนะ
ออร่าไม่ดีใจเลยอ่ะออลงไม่ดีใจเลยอ่ะ
โอเค ถือว่าเราเลิก ถือว่าเราเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้ล่ะ
อืม
เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นวิกฤตกว่าเดิมเย้เย้เย
เออ เย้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 ประกาศกฎอัยการศึกเลย
้
อืม
เดี๋ยวฉากต่อไป
ต่อไปปิดท้ายวันแห่งความอลหม่านจานใหม่
อืม จานเก่าอืม
กลับไปที่กลับไปที่บ้านของเทโล
อืม
อ่า
ใครลงช้าไปเก
เราจะไปที่ นัดต้องดังนะฮะ
<coughs>
เอิ่มเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ลืม
อ่า
ไอคิดเลย
อ้าวเปิดทิ้งกันทำไม โอเคไปอพยพไปบ้าน
เกโรล่าจัด
ไปบ้านน้องโอร่ากันไปไปไป
โน
ไปบ้านโซนิกกันเถอะ
โอโล
มามามาพวกเธอมาบ้านฉันมา
ลา อี เอช ดี สี่ศูนย์เจ็ด
ใครมาที่บ้านน้องโนล่าช้าเป็นเกย์
ใครเข้ามาช้าไปเก
จะพักพี่คนนั้นด่าแน่นอน
นี่คนนั้นคือใคร
ฉันเองอ้าฮ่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 า
อืม อะไรวะอะไร
เออทุกคนครับสรุปใครเป็นเกย์เหรอครับ
วิทอ๋อคุณวิท
ประยุทธ์ครับ
บาย
คุณคุณไก่บอลชนครับ
ประยุทธ์ นะคะ
นี่นี่นี่ก็นั่งกาแฟกันตรงนี้ก็นั่งจิบกาแฟกันตรงนี้แหละ
ปากปูงปากปูงปากปูง โอเค ส่วนผมก็เช็ค
อ่ะทุกคนครับเตรียมพร้อมเป็นกาแฟเป็นเป็นกาแฟตาบ้องครับ
อืม
กาแฟตาบอด
กาแฟ
กาแฟตา
ที่มีส่วนผสม
อะไรนะ
รสขี้ไก่และขี้แตกนะครับ
เอากาแฟรีเจนซี่เอ้ยไม่ใช่แล้ว
แม่เดี๋ยวครั้ง ครั้ง ครั้งก่อนครั้งก่อนคุณไอ้ผมว่าขี้หมาแล้วผมขับขับไม่หยุด
เดี๋ยวเดี๋ยวไอโฟนไอโฟนรู้ไหมรู้รู้รู้ไหมรู้ไหมศพศพที่แล้วก็พูดแบบนี้
ขับไม่หยุด
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาวายมา
เลิศเลิศ
มาวายมา
อืม
มาสี่ศูนย์เจ็ด
น้องบอกน้อง
มา
เอ้ย
ไป
เราขอประกาศว่าเบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณ
ไปดิเอาดีๆหน่อย ดีๆหน่อยดีๆหน่อยจะมี
เออนะ เราผ่านความสุดโหดมาได้แล้วเย
โอเค
ไอโย้ โยโยโยสี่สี่เจ็ด
ปั๊มนะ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 ออกลงมาดีใจเลยอ่ะ
เอิมปรบมือ
เนี่ย รอดมาได้ก็เพราะพวกเราทำงานเป็นทีมเย้
ว้าว
แต่ออกลงไม่เป็นทีมอ่ะ
แต่ฉันก็ยังยืนยันว่าข่าว
เจ๋งเวอร์
ไอโย
ต้องมีดราม่านิดๆถึงจะน่าดูเย
อาเย่
้
เอออย่าทำให้ฉันเครียดเพิ่มเลยเนส
เอ้ยเดี๋ยวนี่น้อง เอ้ยนี่น้อง
เฮ้ยกูชื่อวันวัดเว้ยเย
นี่น้องออร่าไม่ดีใจอะไรบ้างเลยเหรอ
้
ถึงจะได้ดีใจบ้างก็เถอะ
เฮ้ยเอาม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 าเข้าสู่บทเถอะ
โอเคกลับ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 เอาไหมหรือไงดี
ไอ้ขี้ไก่
โอเคฮ่าฮ่าโอเคต่อเลยแล้วกันนะ ว้าฮ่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 า อุ้ยอะไร
ฮะ
ว้าฮ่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 าฉันว่านะครั้งหน้าเพิ่มฉากอวกาศดีกว่าและเพิ่มฉากโซนิกทีวีสี่ศูนย์เจ็ดด้วยเอาโซนิกมาด้วย
อ๋อ
เฮ้ย
นี่
แรงนะเว้ยแรงนะเฮ้ย
ได้เลยได้เลย
โอ้ยแกมีเจ้าคนเดียวฉันไม่เกี่ยวแหละ
พระน้องออร่า
โอเค จบ
เย้